ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ บ่าวภูไทบ้านแวงก็กำลัง อยู่ขึ้นวัดนะครับบัดนี้ หลังจากซื้อบ้านแล้ว ซื้อบ้าน ยามเช้า เดี๋ยวขึ้นวัดได้บาดนี้ <laughs> วางก็ขึ้นมีวางก็ มีได้ขึ้น แบบ กวาดเบอร์ไม้เบอร์ไร่แล้วอยู่วัดภูจ้อก้อครับ กำลังจะไป ครับบ่าวภูไทบ้านแวงนะครับก็ได้มา ฮอดสะพานบุญนะครับสะพานบุญ ลงเบิ่งสะพานบุญยามเช้า เพื่อพี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่ง ว่าสะพานบุญบ้านแวง <coughs> ที่ผ่านมานะครับ มีกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับในบริเวณ สะพานบุญนี้นะครับ สะพานบุญบ้านแวงครับเนี่ย สะพานบุญบ้านแวงครับ สะพานบุญ บริเวณบ้านแวงแต่ว่า เป็นทางขึ้นวัดภูจ้อก้อบรรพตคีรีครับ ทางขึ้นวัดบรรพตคีรีครับ บรรพตคีรี ยามเช้านะญาติโยมพี่น้องกำลังไปนะครับกำลังขึ้นวัดเป็นวันพระเลยครับมื้อนี้ กับพี่น้อง อันนี้เป็น เขตพื้นที่ของบ้านแวงครับที่ทางวัดภูจ้อก้อเนี่ยทางนี้ ขึ้นวัดภูจ้อก้อก็ประมาณ กิโลนึงครับนี่ ที่เห็นเป็นภูจ้อก้อครับนี่ มีหมอกมี เมฆ ยามเช้า ขณะนี้ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นไปบิณฑบาต ภายในหมู่บ้านนะครับมีท่าน ได้มา อ้อมบริเวณ สะพานบุญนะครับอันนี้เป็นต้นทางนะครับต้นทาง ครูบาอาจารย์ บิณฑบาต เริ่มจากนี้แล้วครับเริ่มจากมงปลายนี้ ไป ทำไว้ในหมู่บ้านนะครับไปในหมู่บ้าน แล้วก็ ปลายทางก็อยู่มองที่เก่าเนี่ยครับ มองเดิมนี้ นี่ครับสภาพ สะพานบุญบริเวณสะพานบุญ เสือบาทยามเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่2ของเดือนของทุกเดือนเหมือนว่านอกจากมีงานกรรมการเพิ่นก็เลื่อนหรือ อาจจะงดนะครับ ถ้ามีงาน ก็ ดำเนินการคือเก่าครับ ญาติโยมพี่น้องกำลังขึ้นวัด ภูจ้อก้อครับวัดบรรพตคีรีครับผมก็เดินทางขึ้นวัดภูจ้อก้อไปแล้วครับ ยามเช้ามื้อนี้ วันตรงกับวันพุธนะครับ นี่รอบๆบริเวณสะพานบุญครับเพิ่นจะติดทุ่งนี่ครับติดทุ่งเสื้อเสาต่างๆนี่ครับ ทุ่งทิว เสื้อเสานี่เวลาที่เสื้อบาทนะครับเนี่ยเสา ญาติโยมพี่น้องนะครับญาติธรรมเพิ่นจะมาล้มหลายจังหวัดอยู่ครับ นี่บริเวณสะพานบุญนะครับนี่ ครับ ปลายสะพานบุญครับนี่ บริเวณนี้ ถนน สวยงามครับสวยงามทางขึ้นวัดก็สวยงาม ทางสะดวกสบายครับ พี่น้องท่านผู้ชม ญาติธรรมนะครับอย่ามาเชื่อบ้านนำพี่น้องชาวบ้านแวงกัน มาได้ครับในวันเสาร์ที่2ของเดือนนะครับของเดือนของทุกเดือนนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้ก็เดือนสิงหาคมมันก็นับไปนะครับวันเสาร์ที่2ของเดือนตรงกับวันที่เหลือละ อาจจะเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาว่าครับนี่ คาดว่าเลยครับ มาเสือบาทนำพี่น้องชาวบ้านแวงได้เด้อครับเด้อ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ เอา คือเจอกับกดไลค์กดแชร์เฮอบ่าวภูไทบ้านแวงแน่ จะพยายามเอาคลิปดีๆนะครับมาเฮอพี่น้องท่านผู้ชมได้ ชมต่อไปครับ โอเคนี้ก่อนครับสวัสดีครับ